อยู่วงการบริษัทแล้วตานัดเจยป้าปีไว้จือดังช่องครั้งที่มา โดรานีมีควีปากนางตัวปากตายมาตุกครั้งปีใจต้องเป็นไก่ นุ่นเนอ ไม่ลงไหมถึงเกกันนี้ แล้วว่าหมดช่องบงควักเมนารงและที่มือ ว่าจาจา ไอ้นักนักแล้วแม่รักไม่ลืมเลย จากตากไว้ เมารถยนต์มาไล่คน แม่รุ่นเอ๋ย ต่อเดียวตีจำเลยเลยรถอยู่ตรงไหนแม่เอ๋ยจำอย่าปิดรถจอดอยู่ติดเลย อ่านกตัญญูตามมารู้ความไม่เจ้าตาควายรู้กับนายคนเนย นั่งข้างหน้าเพื่อนเพราะรักเหมือนเจยโนราไว้ล้านไกลไม่รู้ที อ่านกตัญญูรู้คุณ แม่เอ้ย ไม่กี่ปีไว้แก่แล้วและแม่เอ้ย สิ่งกองที่รักไม่ใจงักให้เป็นเตยควันที่รักมันจะงักทันที นอกหรือในไว้ไม่ลวงไม่ลอก ผมงอกไก่กลวนตวนตี เพื่อเจ็ดสิบปีกว่ากว่าโดราอยู่ก็ไม่ดี เพื่อเมนาเวทีไปไม่ได้ที่อื่น แต่ถ้าว่าตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ ตึงแก่ก่อนเกณฑ์แม่เอือนเออต้องกล้าต้องแกนคืน เมกะแก่กายไว้กะแก่กายอยากสดชื่น เอินลานเงินหมื่นโตไปหายาก ถ้าแม่มาจมลูกไว้ลั่นคืนนี้สองรอยวีทีดีบางทีไว้ซื้อกวากไปเลย เบียร์ไล่มาจะรับราดลำบากแม่เอ้ย มันยุ่งยากแน่ๆเพราะแม่กะแกงอม อายุปานนาลิบตอนนี้ไล่ที่ปี แม่กาแรงคืนนี้จอยสักทีที่ไว้ผม แล้วทุกกะปาบบุญ แม่เออ มีอยู่ปลอมไม่ใจไว้ปม แม่อย่าผิดหวังเพราะไว้ออกกำลังกาย อยากจะตามบริษัท ไอคิวดีมีดีแม่เนอ ถึงแม่ออกเงินออกเบียร์กี่วันจะจำได้ ทำใจกี่บาทในปลากาตัวปากตายคนจะแรแก่ไกลก็ในเล่ในเล่ แม่อย่าว่าลูกเว้ยทำไมอยู่ปันนี้ ต่อเปิดเป็นวิธีดีแม่นายจดเจียเพื่อแพ้แม่เนอ คืนนี้จมควันไม่กี่วันและแม่ได้ดูในเลและไปตั้งจงเจ็ด ว่าจะออกเบียร์คนสองร้อยบาทเข้าปลากาตู้หนูตัวเม็ด บางทีแม่ในมองแม่เออจงสิบเอ็ด ประกาศเสร็จบอกให้รู้ว่าอยากดูให้ไปซื้อ แม่เจ้าลาปลางไม่ป่าทางมาคืนนี้แม่เอ็มเนอ แม่อิมมาไม่ละแม่เนอ ไว้กาเป็นมีที่ดีให้แม่เจือตื้อ ไว้จะช่วยไม่ช่วยก็ให้แม่ช่วยซื้อ ช่วยออกเบียร์ ไอ้ไอคิวดีมีเดีย ก็พอได้มีทุนเลย สาวากามจองก็แล้ว ปันเอ็นเมจองนั่งมองแล้วว่าเอ็น แลไว้ตัวไม่เมนเวนไม่ต้องมุนเมน และสมบูรณ์เกตจู ปอพุทธเออ นี่เป็นผู้รู้คุณไม่ใจทำบุญแต่ว่าคุณแกโชบเออ ใบยี่สิบหนึ่งใบไอไว้ควรตบ ไว้ไว้ปลาให้กลบสมบูรณ์เออให้ได้ลบมาเป็นศพน้องเนอ จะคูณเกตจูเมนักดูกับประกบ จบที่สุดแรกพอพุทธยังมี ยิงว่ายิงดึกสมบูรณ์เออก็มีความมือเกิม ถึงไม่ใจโดราเติมให้เพิ่มมาสักสี่คนตา เพราะโดราโบราณลันตีบานเราดีบารมีงานนี้งานไกล จ้า เมยาวาปีบุญเมเออ แกเกลือกูนปิดปิด ทำไงเพลินปิดแกคิดใจ นะ ฟังก่อนจดจดเจือสมบูรณ์เออตามว่าน้องเลือเต่าเดยแล้วเนอ คืนนี้ออกเบียร์ก็โตดลบบานเบียร์ยาทุบ <laughs> เบียร์ที่ที่บาทในมีวาสนา ไว้ไว้ปนปลาไงปัญญาเลี่ยมจุบ เออว่าดีจังว่ากำนี้จะไม่จากบาทก่อนเออ ไม่เดียว <laughs> สี่สิบบอกเบียเมียช่วยจูจุบ ก็จะรูปว่าเสื้อลายก็ให้เจริญ ใส่ลูกปัดสัดส่วนอยากทำแม่เนบว่าไว้อ้วนลงไหม พร้อมลงไหม บอกความจริงกับลูกชายให้แม่ได้สรรเสริญ หรือสิ่งถูกต้องแม่มองเพลินๆตบมือให้ด้วยตาไว้ช่วยขึ้นกว่าแม่เนอตบมือให้นัดตีที่แม่ นางเอ้ยบายเจยต่อเดียวลูกไว้ลบ ตีสามลาจบก่อยพบต่อเดือนเมษาแล้วเล ไว้กับควันตบให้เมลบกามา ลบจงข้างให้รถราปลอดภัย ศักดิ์สิทธิ์วัดโอคุ้มครองพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์ตาแก อย่าได้ไปเนย แม่ลบตาควายให้แม่ไม่ใจรู้ว่าไว้รำเนยให้ไปทุกคืน แม่รุ่นเนอที่นี่วิธีดีก็ออกมาให้แม่นะ อยากแลลูกชายไม่ต้องใจเป็นหมื่น ไกลตีหนึ่งกำลังกึกดึกดึกดื่นดื่นแล้วให้สดชื่นอารมณ์เอ่ย ก็โทษยายเอ้ย กันเวลาท่านผู้ชมสักเดียว ลงเกลือนะนะก็เวลาเดียวนะแม่นะโรงงานนี้เป็นงานบุญ บริษัทมาทำวีซีดี ก็มีบุญตึงลูกไว้ก็พร้อมที่จะเป็นคนมีบุญตึงแม่ก็ทำใจได้ไหมนะตึงลูกก็เหมือนถ้านุกใจเองทุกใจเองเด็กจะเหมือนถ้าว่าทุกใจเองนุกใจเองตามใจตัวเองคนแก่จะลำบาก นะให้เข้าใจจะว่าคนแก่จะบายใจปลอลูกลูกจะบายใจปลอพ่อแม่น้องนะคิดเอาเองเรื่องบุญกุศลจ้างกันเอาเองบางคนไปวัดตลอดเวลาน้องเออแต่ความรู้สึกนึกคิดไม่ถูกต้องไม่มีใครเอาบุญกับคนที่ไปวัดเลย นะ นะครับก็ให้เข้าใจในจุดนี้ว่าลูกไว้ก็เหมือนแม่เล่แต่แม่ไม่มีตำตีตำทานี่ก็ให้ลูกเล็กทีนึงเนาะนะแต่ด้วยความว่าต้องให้แม่เหนื่อยก่อนให้แม่ไปก่อนตัวลูกไว้จะบายใจไม่รู้นะ อย่าไว้ดี ดูร่ายัยยัยอยู่กับแม่บลู หนังปลัดลงบัดซี่กุลเหรอ มันก็ว่าเลยแม่เออ ปลาอมโวนเลวมัน จะหนังจะกินจะเดินจะเอื้นต้องระวัง นี่ลูกไว้กับเหมือนได้ลูกปัดเลวกับไม้บลูจากจริงหนึ่ง โอ้ โอ้ยโอ้ รักโอ้งาม โอ้ยามเอ้ย ยามเอ้ยยามดึกพระสุริยาเลือนลึกดึกมาแล
โอ้น้อง้เออว่ายามดึกสุริยาเลือลึกนะดึกมาแล
ว โอ้ยามเอ้ยแม่ลุนเออยามดึกแม่เนอ
้ว เออ
ยามเอ้ยยามดึกพระสุริยาเลือนลึกดึกมาแล
โอ้น้องเออยามดึกสุริยาเลือลึกนะดึกมาแล้ว
้ว ปีไม่ได้อยู่โรงจมนางน้องแก้วเหนื่อยนักปักเลวให้แดดโรน
โอ้น้องเออนางน้องแก้วเหนื่อยนักปากแล้วได้ปากร้อน
ปีไม่อยู่โรงจมนางน้องแก้ว เหนื่อยนักปักเลวให้แดดโรน
โอ้น้องเออนางน้องแก้วเหนื่อยนักปากแล้วไอ้เด็ดร้อน
เราจะไปส่งคงคา
เออน้องเออ
นี่หมดแต่แรกปีเลย แม่ตามมาความไม้ปั่นปลือบลูกไว้เกิดลังแม่ลาวนะไหมนะเพียงแต่ลูกไว้นี่ไม่ใกล้ก้องเดิมไม่ใกล้ก้องเกาไม่ติ่งก้องเกา แม่ปัญญาแม่คิดเอาเองเลย เราจะไปส่งคงคาพลัดป่าปูจ้างเอาไว้ก่อน
น้องเออจงกงกาปัดป้าปูจ้าก็ไหวโก
พี่ยืดผักให้สบายพอคลายให้ร้อนสักหน่อยหนึ่งคนต้องคลี่คลา
น โอ้น้องเออพอให้โดนสักหน่อยหนึ่งคนตกเลยกรา
ย เจ้าจะไปไหนนายกลองเอออย่าไปยังไงคำ
เออ
เมจะไปไหนอย่าไปไงคำ ก็วิวสูตรกันยุงนี้ทำไมไปนั้นไม่ถูกแบบก็ เจ้าจะไปไหนอย่าไปไงคำกลับมาปีรำเอาไว้ตา
โอ้น้องเอออย่าให้คำกลับมาพี่รำไหวตา
เจ้าจะไปไหนนายปีเอออย่าไปให้เดินจ้า
เออน้องเออ